ขณะที่นางรำพึงศรีอย่างนอก อายุ หกสิบหก ปี ป้าของนางสาวนิ่มเปิดเผยว่า ตำรวจมารับตัวตนที่บ้าน ให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อมหลานสาวให้พูดความจริง เนื่องจากตนเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ใจเย็นที่สุด ซึ่งตนใช้เวลาพูดคุยกับนิ่มอยู่ประมาณสองชั่วโมง พยายามบอกให้พูดความจริง หากรู้ว่าใคร เอาหลานไปก็ให้บอกมา แต่นิ่มก็ปากแข็งบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นจากการสังเกตของตนเมื่อวานนิ่มดูเครียดมาก เวลาพูดคุยจะไม่สบตา นั่งก้มหน้าสายตา ลอกแลก ถามคำตอบคำ ซึ่งตนมองว่าแปลกเพราะโดยปกติเมื่อก่อนเวลานิ่มมาหาที่บ้าน หรือเวลาพูดคุยกัน นิ่มจะมองหน้าและสบตา แต่พอเกิดเรื่องไป คุยกันที่โรงพัก พฤติกรรมการพูดคุยจะตรงกันข้ามไปหมด ตนจึงเชื่อว่านิ่มอาจพูดความจริงไม่หมด หรือยังมีบางอย่างปิดบังอยู่ซึ่งตนก็พยายาม เกลี้ยกล่อมหลานอย่างเต็มที่แล้ว แต่นิ่มไม่ยอมปริปาก บอกข้อมูลเลยแม้แต่น้อย จึงไม่ทราบว่านิ่มจะเกี่ยวข้องกับกรณีหลานหายจริงหรือไม่ ส่วนตัวขอฝากความหวังไว้ที่ตำรวจ ด้านนางปัทมาพรภูต้อม อายุ ห้าสิบห้า ปี อาของนางสาวนิ่มบอกว่า เมื่อวานตนเองเดินทางไปโรงพัก พร้อมกับพี่สาวคือนางรำพึงเพื่อไปช่วยเกลี้ยกล่อมนิ่ม แต่นิ่มก็ยังยืนยันเหมือนเดิม ว่าไม่รู้ไม่เห็น จากการสังเกตอากับกิริยาของนิ่มที่ไม่สบตา และนั่งก้มหน้าตนเชื่อว่า นิ่มกำลังโกหกอะไรบางอย่าง แต่ไม่ทราบว่าโกหกเรื่องอะไร ซึ่งหากถามว่านิ่มรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องลูกหายหรือไม่ ส่วนตัวมองว่า ห้าสิบห้าสิบ นิ่มอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ จึงขอฝากถึงนิ่ม หลานสาว หากรู้ความจริงอะไร หรือหากรู้ว่าลูกอยู่กับใคร ก็ขอให้พูดความจริงออกมา ทุกคนพร้อมให้ความช่วยเหลือ ขอเพียงให้เด็กปลอดภัย ส่วนเรื่องเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่ถูกโอนเข้าบัญชีของนิ่ม ตนเชื่อว่าเป็นเงินสงเคราะห์บุตรของประกันสังคม ซึ่งตนเป็นคนแนะนำนิ่ม เมื่อตอนตั้งท้องว่าให้นำเอกสารไปทำเรื่องกับบริษัท สถานที่ทำงานของนายพุทธ ขอรับเงินสงเคราะห์บุตรหลังจากคลอดลูก เนื่องจากนิ่มไม่มีงานทำ มีเพียงพุทธคนเดียวที่ทำงาน ดังนั้นจึงต้องทำเรื่องกับบริษัทของพุทธ ซึ่งจะได้รับเงินหลังจากคลอดลูก ส่วนบัญชีที่รับโอนเงิน ก็จะไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทที่พุทธทำงานนั้น ผูกกับบัญชีธนาคารอะไร แต่ตนก็ไม่ทราบว่านิ่มได้ไปทำเรื่องตามที่ตนแนะนำหรือไม่ เรื่องนี้จึงต้องไปถามพุทธสามีของนิ่ม น่าจะรู้ดีที่สุด จากกรณีการค้นหาน้องต่อเด็กวัยแปดเดือนที่หายตัวออกจากบ้านในพื้นที่บ้านคลองท่อ หมู่หก ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี เป็นไปด้วยความเงียบสงบยังไม่พบความเคลื่อนไหวของการนำตัว นายสิทธิโชคแสงสว่าง หรือพุทธ อายุ สิบเก้า ปี และนางสาวพิไลพรก่อเจริญ หรือนิ่ม อายุ สิบเจ็ด ปี พ่อและแม่น้องต่อ เดินทางมาที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน หลังพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลว่า เรื่องนี้จะต้องสอบสวนให้เกิดความกระจ่าง เพื่อคลายความสงสัยของสังคม และกำลังรวบรวมเอกสารรวมทั้งสำนวน การสอบสวนทั้งหมดโดยจะนำตัวนายพุทธและนางสาวนิ่มเข้าเครื่องจับเท็จ ตามคำสั่งของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กล่าวว่าต้องเร่งคลี่คลายความสงสัยของสังคม ขณะที่บ้านหลังจุดเกิดเหตุในพื้นที่หมู่หก ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มารับตัวนายสิทธิโชคแสงสว่างหรือพุทธ อายุ สิบเก้า ปี และนางสาวพิไลพรก่อเจริญหรือนิ่ม อายุ สิบเจ็ด ปี พ่อและแม่น้องต่อไปยังสภ.บางหลวง โดยนางสาวนิ่มกล่าวสั้นๆว่าวันนี้ตามกำหนดเดิม ตำรวจจะพาเข้าไป เข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งกำหนดเดิมจะเดินทางกันตั้งแต่ หกโมงเช้า แต่ตำรวจแจ้งทั้งตนและพุทธเมื่อคืนนี้บอกว่าไม่ต้องไปแล้ว และหากตำรวจจะพาไปใหม่ จะแจ้งใหม่ครั้ง ด้านลุงวีเปิดเผยว่าในวันนี้เข้ามาให้การกับชุดสืบสวนเป็นรอบที่สาม และยังยืนยันว่าทุกอย่างที่เคยให้การเป็นความจริง และไม่ได้ผิดเพี้ยน ซึ่งขณะที่ตนอยู่บริเวณแถวปากซอยบ้าน ตนหันไปเห็นเพียงชายรูปร่างท้วม ใส่เสื้อสีเหลือง กางเกงขาสั้น ทำท่าลักษณะอุ้มเด็กวิ่งออกไป ในซอกตรงข้ามบ้านของนิ่ม โดยเหตุการณ์ตอนนั้นตามเดิมคือช่วงเวลาตนจำไม่ได้ แต่จำได้แค่ว่าหลังจากที่พระบิณฑบาตแล้ว เลยคาดว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่า ย้ำว่าตอนนั้นตนเองเอะใจ เพราะว่าชายคนดังกล่าวทำท่าคล้ายเหมือนอุ้มอะไร ยกมือสองข้าง แต่ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้อง เมื่อทีมข่าวถามถึงลักษณะรูปพรรณสันฐานของชายเสื้อเหลืองรายดังกล่าว ทางเจ้าตัวจำหน้าไม่ได้ แต่ยืนยันว่าไม่ใช่คนในพื้นที่แน่นอน พร้อมกับระบุว่าตัวเองเล่นกับน้องต่อประจำ ถ้าบุคคลตั้งใจมาขโมยเด็กจริงก็จะไม่ยอม แต่เห็นแค่เลือนลางเท่านั้น ด้วยความที่ตาเป็นต้อ ล่าสุดนายประกอบศิลารัตน์ผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านเรือนจำนวน สามร้อย หลังคาเรือนและมีประชากรจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน หลังจากเกิดเหตุเด็กหายตนเองก็ได้ตรวจสอบในชุมชนไม่พบว่ามีใครออกจากพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลือตำรวจในการสืบหาข้อมูล โดยการไปพูดคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านทำให้ทราบว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่งเป้าสงสัยที่ตัวนางสาวนิ่มแม่ของเด็กว่าอาจจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ โดยเฉพาะชาวบ้านที่ถูกพาดพิงไปก่อนหน้านั้น ต่างรู้สึกไม่พอใจที่ถูกกล่าวหา สำหรับนางสาวนิ่มแม่เด็กเป็นคนต่างถิ่น เพิ่งย้ายมาอยู่ในชุมชนได้ไม่นาน ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอ ส่วนนายพุทธพ่อของเด็กตนเองเห็นมาตั้งแต่เล็กจนโต นิสัยเป็นคนซื่อๆ ไม่มีพิษภัยกับใครส่วนกรณีที่สังคมโจมตีพ่อแม่เด็กว่าให้สัมภาษณ์แต่ละครั้ง พูดไม่ตรงกันนั้นอาจจะมองอย่างเป็นธรรม ตนมองว่าทั้งพ่อและแม่เด็กอายุอย่างน้อยทั้งคู่ การที่ถูกตำรวจเค้นสอบปากคำทุกวัน ก็อาจจะมีอาการเบลอหรือพูดไม่ตรงกันบ้าง และสุดท้ายหลักฐานจากตำรวจจะเป็นตัวชี้ว่าใครพูดจริงหรือใครโกหก แต่ยืนยันว่าชาวบ้านในชุมชนไม่มีใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามตนขอฝากไปถึงคนที่เอาเด็กไป หรือคนที่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ให้เอาเด็กมาคืน หากหวาดกลัวเจ้าหน้าที่ก็ให้ติดต่อมาที่ตนหรือติดต่อสื่อ หรือมูลนิธิใดก็ได้ ขอเพียงให้เด็กปลอดภัย อย่าทำอันตรายเด็ก นางสาวสุภาพรเที่ยงแท้หรือเล็ก พี่สะใภ้ของนายพุทธ และเป็นป้าของน้องต่อบอกว่าที่เดินทางมาในวันนี้มาเป็นเพื่อนกับป้าหมี และมาหานางสาวปุ๊ซึ่งเป็นเพื่อนของตน ที่วันนี้ถูกตำรวจเรียกสอบปากคำที่โรงพักเนื่องจากนางสาวปุ๊เกี่ยวข้องในเส้นทางการเงินของบัญชี ซึ่งคดีน้องต่อหายตัวไปปริศนาตำรวจกำลังสอบเส้นทางการเงินของทุกคนในครอบครัวของน้องต่อ โดยแฟนของนางสาวปุ๊ได้โอนเงินมาฝากไว้ในบัญชีของตนชั่วคราวจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ตอนนั้นคือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เมื่อโอนเงินมาเสร็จนางสาวปุ๊ก็มีการรบกวนให้ตนกดเงินสดออกมาให้ ซึ่งวันโอนเงินเป็นวันที่หลานหายตัวไปพอดี ตำรวจจึงเรียกสอบนางสาวปุ๊ในวันนี้ รวมทั้งญาติญาติอีกหลายคนก็ถูกเรียกมาสอบเช่นกัน บิ๊กโจ๊กเชื่อคดีน้องต่อวัยแปดเดือนหายตัว พ่อแม่เด็กมีเอี่ยว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนกรณีน้องต่อวัยแปดเดือน หายตัวไปจากบ้าน ว่าการสืบสวนสอบสวนจนถึงขณะนี้มั่นใจ ว่าพ่อและแม่ของเด็กรู้กันอย่างแน่นอนไม่ใช่ใครคนอื่น พร้อมสันนิษฐานว่าเด็กอาจจะไม่อยู่แล้ว ส่วนสาเหตุเบื้องต้นสันนิษฐานเอาไว้ว่าอาจจะเป็นการทำร้ายลูก การทะเลาะเบาะแว้งกัน รวมไปถึงน้องต่อวัยแปดเดือน อาจจะไม่ใช่ลูกชายของพ่อคนนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างรอผลตรวจยืนยันทาง ดี เอ็น เอ นอกจากนี้บิ๊กโจ๊กยังได้ตำหนิตำรวจในพื้นที่ว่าทำงานล่าช้า เหตุการณ์ผ่านมา แปด วัน ยังไม่สามารถยืนยันพยานหลักฐานทางคดีได้ พร้อมทั้งยืนยันว่าตำรวจมีศักยภาพเพียงพอที่จะคลี่คลายคดี ขอแค่ขยันทำงานเท่านั้นเอง ด้านนายพุทธกล่าวต่อว่าเรื่องการทะเลาะกันกับนางสาวนิ่มก็มีบ้าง เนื่องจากภรรยาจะชอบเปิดดูข่าวแล้วเครียด เพราะถูกสังคมโจมตี ตนเองก็พยายามบอกกับภรรยาว่าไม่ต้องไปดู รอความจริงปรากฏดีกว่า ดูข่าวไป ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เห็นแต่คนคอมเมนต์ด่า ดังนั้นตอนนี้ตนเองกับภรรยา ก็ไม่ได้ดูข่าวอีกเลย ยืนยันว่าเรื่องที่ทะเลาะกันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆ ไม่ได้มีนัยยะอะไร เกี่ยวกับเรื่องคดี ส่วนเรื่องคราบเลือดที่ติดบนหมอน นายพุทธกล่าวว่าในวันดังกล่าวขณะที่ลูกกำลังนอนกินนม ตนเองเห็นว่าลูกชายมีการไอและมีเลือดไหลออกมาทางปาก แต่ไม่ได้เข้าไปดูลูกด้วยตนเอง จึงไม่ทราบว่าเลือดไหลออกมาได้อย่างไร และไม่ทราบว่า ปากลูกแตกจริงหรือไม่ คนที่เข้าไปดูอาการคือภรรยาตน ดังนั้นอาการต่างๆที่ตนเคยพูดผ่านสื่อไป เป็นข้อสันนิษฐานของภรรยาที่มาบอกตนอีกที ซึ่งมีการตั้งข้อสันนิษฐานไว้หลายประเด็น แต่ไม่ได้พาลูกไปหาหมอเพราะติดธุระ จึงไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงลูกเป็นอะไรกันแน่ ขณะที่นายประกอบศิลารัตน์ผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่า หมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านเรือนจำนวน สามร้อย หลังคาเรือน และมีประชากรจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน หลังจากเกิดเหตุเด็กหายตนเองก็ได้ตรวจสอบในชุมชนไม่พบว่ามีใครหายออกจากพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลือตำรวจในการสืบหาข้อมูล โดยการไปพูดคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้าน ทำให้ทราบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่งเป้าสงสัยที่ตัวนางสาวนิ่ม แม่ของเด็ก ว่าอาจมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ โดยเฉพาะ ชาวบ้านที่ถูกพาดพิงไปก่อนหน้านั้นต่างรู้สึกไม่พอใจที่ถูกกล่าวหา สำหรับนางสาวนิ่มแม่เด็กเป็นคนต่างถิ่นเพิ่งย้ายมาอยู่ในชุมชนได้ไม่นาน ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอ ส่วนนายพุทธพ่อของเด็กตนเองเห็นมาตั้งแต่เล็กจนโต นิสัยเป็น